白いマットのジャングルに今日も嵐が吹き荒れる。
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะ รายการที่จะบอกคุณว่าที่ไหนมีอะไรอร่อย และจุดอร่อยอยู่ตรงไหนค่ะ วันนี้ค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมไปปักหมุดจุดอร่อยกันที่ราชวัตรค่ะแหมวันนี้มีสายฝนโปรยปลายเล็กน้อยด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ราชวัตรมีตลาดเก่าแก่อย่างตลาดราชวัตรที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมาอย่างช้านาน เป็นตลาดสดที่มีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ และขนมนานาชนิด เป็นทั้งย่านการค้า และบริเวณรอบๆ ก็ยังเป็นที่รวมของสุดยอดร้านอร่อยที่ชื่อดังมากมายไม่แพ้ย่านไหนเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะกระต่ายยืนอยู่ที่ร้านนี้แล้วค่ะ ร้านมะยอดผักราดหน้าราชวัตรค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีการปรุงราดหน้าที่ไม่เหมือนร้านอื่น แต่ว่าจะแตกต่างยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า ค่ะ
The more I see you, the more I want you. Somehow this feeling, it just grows and grows. With every sigh, I become more mad about you. More love.
นี่เลยค่ะ ด้านหน้าของกระต่ายนะคะ ก็คือราดหน้ายอดผักชื่อดังของย่านราชวัตรนั่นเองนะคะ โอ้โห จะต้องบอกว่าถ้าเห็นเนี่ยมีจุดโดดเด่นก็คือที่ผักยอดผักของเขาเนี่ยเป็นผักยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก ไม่ได้ซอยจนเล็กจนทานแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทานอะไรนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเส้นแล้วก็หมูเนี่ยน่าทานมาก หมูดูนุ่มแล้วก็ชิ้นเนี่ยพอดีคำกระต่ายลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่าง ร้านนี้เนี่ยเขาใช้เตาถ่านในการปรุงนะคะ ไม่ใช้เตาแก๊ส เพราะมีเหตุผลอยู่ที่ว่า เตาถ่านเนี่ยมีความร้อนเยอะกว่าเตาแก๊ส เวลาในการปรุงเนี่ยค่ะ เวลาทำน้ำราดหน้าเนี่ยปกติถ้าใช้เตาแก๊สเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14 นาที แต่ว่าถ้าใช้เตาถ่านปั๊บเนี่ยเวลาลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง การใช้เตาถ่านเนี่ยนะคะ นอกจากจะได้กลิ่นหอมของถ่านแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้คุณค่าทางอาหารที่มากกว่าใช้เตาแก๊สด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ยอดผักของร้านนี้จะอร่อยเด็ดขนาดนี้ ถ้าอยากมาทานราดหน้าที่นี่นะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ร้านนี้เนี่ยอยู่เลยแยกราชวัตรมานิดเดียวนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับโรงรับจำนำมองง่ายๆเลยก็คืออยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพนั่นเอง แล้วก็ร้านนี้เปิดทุกวัน ถ้าจะมาให้ชัวร์เลยเนี่ยมาตั้งแต่5โมงเย็นนะคะ จนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดรอบกลางวันด้วยนะคะ ก็คือตั้งแต่ 10โมงครึ่งถึงบ่าย2นั่นเอง อร่อยแบบนี้นะคะ กระต่ายขอปักหมุดจุดอร่อยให้ร้านมะยอดผักราชวัตรค่ะ คุณผู้ชมคะมาจากสะพานข้ามแยกราชวัตรนะคะ มุ่งหน้าไปทางแยกพิชัยค่ะ 200 เมตรเนี่ยด้านซ้ายมือจะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีผู้คนที่มีชื่อเสียงมาทานมากมายเลย แต่ว่าจะอร่อยขนาดไหนนั้นต้องเข้าไปชิมกันค่ะ
Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey, oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey, say the first time me looking
และด้านหน้าของกระต่ายค่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุค่ะ โอ้โห ดูจากจานแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเกาเหลารวม จะเห็นได้ว่ามีทั้งลูกชิ้นนะคะ เนื้อสดเนื้อเปื่อยและที่สำคัญเนี่ยมีเครื่องในให้เลือกมากมายเลยนะ นี่มาจานถัดไปอันนี้ค่ะเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้นค่ะ เขาบอกว่าลูกชิ้นของร้านนี้เนี่ยทำเองที่สำคัญเนี่ยเป็นเนื้อล้วนไม่มีแป้งเจือปนด้วยค่ะ มาที่จานนี้กันบ้าง อันนี้จะเป็นลวกจิ้มค่ะ จะมีเช่นกันเลยก็มีลูกชิ้นนะ แล้วก็มีเนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็มีเครื่องในอีกหลายอย่างเลย แต่วันนี้ดาวเด่นของร้านนี้ก็ต้องยกให้กับจานนี้ค่ะ เกาเหลารวมค่ะ
Now I'm sitting in a chair with no one here and I'm feeling all alone. Thinking to myself like, damn, what my baby up and gone. It's like I'm missing her and I know she's missing me.
ร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่
It's been
7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็มาง่ายๆเลยค่ะ ข้ามสะพานจากแยกราชวัตรนะคะ มุ่งหน้าไปทางแยกพิชัยค่ะ มองทางด้านซ้ายมือเนี่ยประมาณ 200 เมตร ก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุค่ะ อร่อยเด็ดแบบนี้นะคะ กระต่ายต้องขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุค่ะ
This is the point when I need everybody.
คุณผู้ชมคะเดินมาจากสี่แยกราชวัตรค่ะ มุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟสามเสนนะคะ เดินมาเลยนะ อยู่ตรงข้ามตลาดราชวัตรนั่นเองนะคะ ก่อนถึงกรมสรรพสามิตนะ จะเจอกับร้านนี้ค่ะ ร้านวิโรจน์โภชนาค่ะ ร้านนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าขอเอาใจคนชอบเส้นกันสักหน่อยแล้ว เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีดีที่เย็นตาโฟค่ะ แต่ว่าจะอร่อยหรือว่ารสเด็ดขนาดไหนเนี่ยกระต่ายก็ยังยืนยันไม่ได้ต้องขอไปชิมก่อนค่ะ
ゆけゆけハチ、ミツバチハチ、飛べ飛べハチ、みなしごハチ。姿優しいモンシロチョウチョ、おどけバッタにテントウムシ、みんな友達。
คุณผู้ชมคะและด้านหน้าของกระต่ายนะคะ ก็คือเย็นตาโฟค่ะ นี่เลยจุดเด่นของร้านนี้ก็คือเจ้านี่ค่ะปลาหมึกกรอบเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นปลาหมึกอาร์เจนตินาทำไมต้องเป็นปลาหมึกอาร์เจนตินาเขาบอกว่าเนื้อมันจะหนากว่าปลาหมึกกรอบโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัวมันจะใหญ่ ส่วนลูกชิ้นนี่ โอ้โห ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วที่เด็ดกว่านั้นนะคะก็คือด้านหน้านี่เอง ไม่ว่าจะเป็นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบนะคะ หรือว่าจะเป็นเกี๊ยวกรอบก็ตาม เขาใช้ทานเป็นเครื่องเคียงคู่กับเย็นตาโฟแหม น่าทานขนาดนี้เนี่ยต้องขอชิมซะหน่อยค่ะ
MC. In the place to be.
Oh yeah, oh yeah, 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 yeah. I know that you've been waiting for it, I'm waiting too. In my imagination, I be all up on you.
คุณผู้ชมคะถ้าอยากมาทานเย็นตาโฟอร่อยๆแบบนี้ที่ร้านวิโรจน์โภชนานะคะ ก็สามารถมากันได้ทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อย่างที่แต่บอกนะว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามตลาดราชวัตรหาไม่ยากแน่นอนค่ะ อร่อยลือชื่อมานานกว่า 50 ปีแบบนี้เนี่ยกระต่ายเขาปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านวิโรจน์โภชนาค่ะ
掴もうぜドラゴンボール。世界で一つスリルな秘密探そうぜドラゴンボール。世界で一
จากร้านวิโรจน์นะคะ เดินมาตามถนนเรื่อยมานะคะ จะเจอกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ แล้วร้านข้างๆเนี่ยก็คือร้านวันสตาร์นั่นเอง ร้านนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านตัดเสื้อของผู้ชาย แต่ว่าเปิดไปแล้วเนี่ยกิจการเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพื่อนๆเขาเนี่ยในกลุ่มเนี่ยค้าขายอาหารกันหมด ก็เลยแนะนำว่าเปิดร้านอาหารสิ ด้วยความที่เจ้าของร้านเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องอาหารเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเขาก็เลยหากุ๊กให้ก่อน หากุ๊กให้ก่อนเนี่ยก็มีการสอนกันทำอาหารขึ้นมาเนี่ยก็เลยได้เป็นเป็ดที่เป็นสูตรเด็ดของร้านนี้ แต่ว่าจะเด็ดขนาดไหนอร่อยขนาดไหนเนี่ยต้องเข้าไปดูกรรมวิธีในร้านกันดีกว่าค่ะ
Do it, do it, do it, do it. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it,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  do it.
Now lick it good, suck this pussy
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับเป็ดย่างของร้านวันสตาร์นะคะ นอกจากที่นี่เนี่ยจะมีเป็ดย่างที่หน้าตาน่าทาน เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยของที่ร้านเนี่ยนะคะ เป็ดเนี่ยจะมีหนังที่บางมากนะจะเห็นได้เลยแล้วเนื้อค่อนข้างหนาทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้รสชาติที่นุ่ม เพราะว่าคุณลุงเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเป็ดที่เนี่ยล้างสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ มาส่วนต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าในร้านเนี่ยนอกจากจะมีเป็ดให้ทานแล้ว ก็คือยังมีหมูกรอบแล้วก็หมูแดง ที่สามารถเลือกทานได้กับข้าวกับบะหมี่หรือว่าจะเป็นเกี๊ยวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหหน้าตาน่าทานไปหมดเลย ต้องบอกว่าข้าวหน้าเป็ดที่นี่เขาเด็ดจริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำราดเขามากกว่า น้ำราดเขาเนี่ยจะรสชาติหวานออกเค็มนิดๆนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยแต่ทราบมาว่าร้านนี้เนี่ยสมุนไพรทั้งหมดที่ใช้ทำน้ำราด หรือว่าหมักทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเนี่ยเขาปลูกเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ปลอดสารพิษไม่มีสารพิษเจือปนค่ะ
Slow head show me so much love. The best head comes from a thug. The dick good, thick, big and long. Slow fucking to the crack of dawn. On the edge, making faces and stuff. Through the night, making so much love. Dead sleep when the sun comes up. So lick it now,
ถ้าอยากมาชิมเป็ดอร่อยๆแบบกระต่ายในวันนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่แยกราชวัตรนะ เดินมานิดเดียวนะคะ ก็จะเห็นกับเซเว่นอีเลฟเว่นร้านนี้อยู่ติดกันเลยนะคะ รับรองว่าหาไม่ยากแน่นอนแล้วที่สำคัญมาได้ทุกวันเลย ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น อร่อยๆแบบนี้นะคะ กระต่ายขอปักหมุดจุดอร่อยให้กับร้านวันสตาร์ค่ะ หลังจากเราปักหมุดจุดอร่อยในหลาย ๆ จุดของย่านราชวัตรไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ กระต่ายยังมีจุดอร่อยอยู่อีกหนึ่งจุด ถือว่าเป็นตำนานของราชวัตรเลยค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะ